ชาดา เปิดงาน OTOP TO THE WORLD รับนักท่องเที่ยวช่วงแข่งโมโตจีพี กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้กลุ่มผู้ผลิต ชาดา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดงาน OTOP TO THE WORLD ภายใต้แนวคิดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาสู่สากล ที่บุรีรัมย์ ยกสุดยอดสินค้า OTOP ทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า สองร้อย ร้านค้า ไปจัดแสดงและจำหน่ายสู่สายตานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในงาน โมโตจีพี สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดบุรีรัมย์ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้กลุ่มผู้ผลิต นายชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดงาน OTOP TO THE WORLD ภายใต้แนวคิด ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาสู่สากล เพื่อสืบสานการใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการพัฒนาสินค้า OTOP เผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพิ่มช่องทางการตลาด สนับสนุนและพัฒนาให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ได้เรียนรู้ทักษะด้านการบริหารจัดการและการตลาด เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ในห้วงการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก สนามที่ สิบเจ็ด โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ โดยจัดแสดงและจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภายในอาคารชั่วคราว ติดแอร์เย็นฉ่ำ ที่บริเวณด้านหลังสนามฟุตบอลช้างอารีนา อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย นายนฤชา โคสาวศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยงานภาคีผู้ประกอบการ OTOP ภาคเอกชน นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีนักท่องเที่ยวแวะชมงานและเลือกซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่อง โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้คัดสรรสุดยอดสินค้า OTOP จากทั่วประเทศกว่า สองร้อย ร้านค้า มีอาหารถิ่นรสไทยแท้ สี่ภาค จากทั่วประเทศอาทิไก่ย่างเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ก๋วยจั๊บยวน จังหวัดอุบลราชธานี ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยบ้านนา จังหวัดสุโขทัย ข้าวซอยจังหวัดลำปาง กาแฟบ้านซับศิลา จังหวัดนครราชสีมา ขนมไทยยายหาด จังหวัดอ่างทอง เป็นต้น รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาระดับพรีเมียม และโซน Health and Spa ที่ได้คัดสรรพื้นที่ภายในงานให้ทุกท่านได้พักผ่อนหย่อนใจไปกับบรรยากาศที่ผ่อนคลายสไตล์สปาไทย มีทั้งการนวดเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อผ่อนคลาย และการนวดเพื่อความงาม พร้อมกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาจากผู้ประกอบการโอท็อป ได้แก่กำไลต่างหูเบญจรงค์จากปานลดาเบญจรงค์จังหวัดสมุทรสาคร หัตถกรรมหนังตะลุงจากกลุ่มอาชีพ สหกรณ์แกะหนังตะลุง ชุมชนโลงเจ จังหวัดนครศรีธรรมราช เครื่องเงินจากหัตถกรรม เครื่องเงินชุมชน วัดศรีสุพรรณ จังหวัดเชียงใหม่ ผ้าไหมพื้นเมืองจากกลุ่มทอผ้าบ้านสนวนนอก จังหวัดบุรีรัมย์ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาผู้ประกอบการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน สามถึงห้า ดาว เพิ่มช่องทางผลิตภัณฑ์ รวมถึงสร้างความมั่นคงทางวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทย ให้ชาวต่างชาติได้เห็นถึงการพัฒนาการของผลิตภัณฑ์ OTOP และสามารถเลือกซื้อสินค้าที่สร้างมูลค่าเพิ่ม จะเห็นได้จากการที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำในที่ประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติ คือการเปิดประตูเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน รวมถึงนโยบายส่งเสริมกลุ่ม ซอฟต์พาวเวอร์ ของรัฐบาล ผลิตภัณฑ์ OTOP ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นหน้าเป็นตาให้แก่ประเทศ ซึ่งเป็นต้นทุนของพลังทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่พวกเราทุกคนมีหน้าที่ในการต่อยอด และพัฒนาไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และเมื่อประเทศไทยได้รับสิทธิ์ จัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก โมโตจีพี สองพันยี่สิบสาม ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีนักแข่งจักรยานยนต์ทางเรียบที่มีชื่อเสียงระดับโลก รวมทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมชมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก กระทรวงมหาดไทยจึงได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดงานนี้ขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ OTOP ภูมิปัญญาท้องถิ่น ออกสู่สายตาชาวโลกให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างและเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP และเพื่อสนับสนุนได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ อันทรงคุณค่าและสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP จากชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการร่วมแรงร่วมใจ พลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เข้มแข็งและก้าวเดินต่อไป
เป็นเรื่องเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผมแล้วเป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนที่ได้ คิดริเริ่มอันนี้มามันจะเป็นการกระจายรายได้นะครับถึงท้องถิ่นจริงๆนะครับในในระดับการแข่งขัน มอเตอร์ จี พี ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะความหลากหลาย มันก็จะเป็นความหลากหลายทางท้องถิ่นนะครับ ส่วนมันจะไปทุกสาขาอาชีพนะมันไม่ใช่เป็นเฉพาะสาขาอาชีพที่เป็นระดับสูงอย่างเดียวนี่คือตั้งแต่รากหญ้าไปจนถึงระดับสูงมันมันเป็นความหลากหลายทางอาชีพอย่างยิ่งครับผม
มองว่าในอนาคตเนี่ยทางรัฐบาลจะมีการส่งเสริมการจัดงานในลักษณะนี้อีกไหมฮะ
ก็ต้องส่งเสริมนะครับเพราะว่าก็ต้องดูผลจากครั้งนี้นะครับถ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าต้องจัดต่อไปนะครับแล้ว OTOP ว่าความผ่านความยากลำบากมาพอสมควรนะมาถึงตรงนี้เรายืนอยู่ได้แล้วนะครับแล้วผมก็ว่าก็ฝากพี่น้องคนไทยเรานะครับช่วยช่วยกันสนับสนุนสินค้า OTOP และที่สำคัญนะครับ ช่วยไปเชิญฝรั่งมาดูด้วยนะ <laughs> ท่านต้องเชิญฝรั่งมาดูแล้วขายฝรั่งได้นะก็คือเงินก็จะเข้าบ้านเรานะครับแล้วผมเชื่อว่าฝรั่งก็มาเห็นสินค้าของเราไม่ใช่ของขี้เหร่นะครับของเราทำด้วยจิตวิญญาณ ทุกชิ้นของ OTOP เนี่ยทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆถ้าไม่มีวาสนาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผม
คิดว่ากลุ่มผู้ผลิตควรจะพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อให้อยู่รอดในยุคสมัยปัจจุบัน
คือคืออันนี้สำคัญที่สุดแล้วการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ต้องต้องรู้ว่าเราอยู่จุดไหนตอนนี้เรารู้จุดที่เรายืนแล้วเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองไม่ว่าเป็น packing ไม่ว่าเป็นระบบการขาย สินค้าเราเนี่ยไม่เป็นรองใคร แต่วิธีการนำเสนอต่อตลาดวันนี้คนไทยยังขาดอยู่ขาดการนำเสนอกับเทคนิคในการขายนะครับแล้วก็ขาดการเผยแพร่ไปทั่วโลกผมว่าถ้าเราช่วยกันทุกฝ่ายอันนี้เป็นรายได้ที่ชัดเจนที่สุดคือตกกับคนไทยแน่นอนนะครับผมครับ
สุรชัย พิรักษาภาพข่าว สุกัญวรี สุวรรณ รายงาน